สวัสดีครับผมอยู่ในราย
ดีครับ
อยู่รายการเกมซิตี้ผมโตอยู่กับนายแมน
Channel ครับ
แมนเนอร์ครับ แมน
เฮ้ยกูว่าถ่าย
กูกูก็ถ่ายอย่ามาเดี๋ยวกูยิงกระบาลแตกเลย
เฮ้ยมันถ่ายถ่ายไปเลยสองคน
เร็วอยู่
บายบายจริงครับ
อุ้ย
จะบาย
ได้เลยเด็กนี้จะเด็กเด็กฆ่า
จะบาย
ฆ่ากันตายครับสรุป
ฮัมเมอร์ยังไง hammer
แล้วฆ่ากันตายครับ
hammer ไม่ตันครับ
บายบาย
ผมนี่งง
ตาย
ผมก็งงเหมือนกันผมยืนผมทำอะไรก็เขาอยู่ดีเขาก็ไม่ยิงผมทิ้งครับใช้ไม่ได้
hammer
จริงจริง
รายการอะไรครับแนะนำด้วยครับคุณ
เกมเกม
Gaming Channel
เกมมิ่ง Channel ไม่ได้เกิดแล้วเว้ยกูจะมาล้างแค้นมึง กูจะมาล้างกูจะมาล้างแค้นมึง
มาล้างแค้นเนี่ย
อยู่ไหนไอ้สัตว์กูจะยิงหัวมึง
มึงไม่บอกหรอก ที่ไหนวะอุ้ย
บอกกัน บอกบอกกันโง่ทีครับคุณ
ตาย
มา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 ไม่ยิงกันไม่ยิงกันจริงจังจริงจัง gaming
ที่แกถ่ายแล้ว
เอาผมถ่ายกัน เป็น part ที่หนึ่งกันเกมนี้ ไอ้เหี้ยนี่ใครวะ
กูครับกูครับ
ใช่
เอ้ยปวดเหรอ
กู
ไม่ปืนนี่หรอวะ
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
อุ้ย
คุณโตครับคุณโต
ครับ
ได้ยินผมใช่ป่ะครับ
ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินหรอก
นี่อยู่อยู่กับนายนายกันด้วยครับ
ไม่อยากได้ยิน
นายกันมีมี channel แนะนำไหมครับหรือไม่มี
ไม่บอกครับไม่บอกครับมี
ไม่มี
อ๋อ
ครับไม่บอกครับ
channel ไม่บอกครับ
ใช่ครับชื่อ channel เอ้ยไม่ใช่แล้ว
การเล่นการเล่นได้ไหมเนี่ย
ถ้าตอบถ้าตอบว่าเกม Game City มานี่กูนี่หืม
เกมซิตี้ channel
เอ่อ channel ผม Gamecity Channel ครับ
ไม่ใช่แล้วครับ
channel ดีๆที่คุณไม่ควรดู
อ้าวชิบหาย ผมเก็บ อยู่ไหนเนี่ยทำไมผมอยู่แค่นี้เอง
ขายมีดอยู่
มีมีดขาเดียวมึงอะ
มึงเมากาวเหรอเนี่ย เฮ้ยเก็บ
ไม่ใช่ซี เอสโก
ไป
ครับ
เออ
เล่น ซี เอส โก มากไปป่ะคนอะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
วันที่ยี่สิบสามมันจะมา cast Scrap Mechanic อะไรสักอย่างนั่นแหละ
นะครับโอ้ยตายแล้ว ถ้ามีตังค์ซื้อก็จะ cast เอ้ยแต่ว่ายังยังไงกูคิดว่ายังก็มีว่ะ
ไอ้โตไปไหนฮะ
ผมว่ามีชัวร์
อยู่
เฮ้ย
คุณโตเลี้ยงอยู่แล้วครับ
ไหน
เยสกูได้ปืนแล้วเว้ย
เกมนี้
เฮ้ยเจอแล้วเจอนายแมนแล้วแมนแมนอยู่
เกมนี้เกมนี้ผมจำได้ว่าคุณโตว่าคุณโตจะ
นี่ไงแมน เฮ้ย ทำอะไรไว้
ไม่ปืนเลยอ่ะ
ซื้อให้
ทำอะไรไว้เมื่อกี้ทำอะไรไว้เอ้ยไอ้เหี้ยอีกแล้ว
คุณโตบอกคุณโตจะซื้อให้ผมใช่ไหมครับเกมนี้ผมจำได้เลยที่คุณบอก
ไม่ ผมไม่ได้พูดอะไรเลยผมผมอยู่เงียบๆของผมเป็นคนเดียวเนี่ย
คุณบอกครับ
ผมอยู่เงียบๆของผมคนเดียวผมไม่เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
ตายอ่ะ
อ๋อ
ผมเนี่ย ขนาดผมเป็นเจ้าของรายการผมยังไม่มีตังค์ซื้อเลย <laughs> ต้องเก็บตังค์
จะตายเลยเว้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องหาผู้สนับสนุนมือดีครับ
ต้องเก็บ มีแล้วครับมันมีแล้วครับแต่
โอ้
เฮ้ยแมนผมมีอยู่คนนึงครับมันบอกจะให้ครับ
ใครครับ
ใครครับ
คือ
พี่ดุง Channel
<laughs> ใช่ครับเขาบอกจะให้ผมครับแล้วไม่ให้นะกูต่อยเลย
พี่ดุง Channel ครับ
เฮ้ย อะไรอ่ะ คิดเกียจ
Channel น้องดุง ดอท คอม
channel พดุง dot com
เออ
อย่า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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพวกเราใจเย็น
ไอเดี๋ยวแม่งเปิดคลิปมา report คลิปควิกชิบหาย
เฮ้ยมันไม่กล้า report หรอก
report ตบเลย
มัน
report กูเตะเลยอะ
แค่ แค่บอกว่าอย่าโดนอย่าโดนแบนในคลิปมันจะกลัวจะตายอยู่แล้ว
เอ๊ะด้านไหนด้านไหน ด้านไหน
เออเอา
เล่นด้านไหน
เอาเพื่อนเวิร์ดเวิร์ดได้ไหนกูเอาตามอะ
เอาเนี่ยอ่ะ
แมนอันไหนอันไหน
อันนี้
ไอไอด่านที่สองใช่ไหม
เออ
อันบนด่านสองก็ได้กูเป็นเพื่อน
เฮ้ย
จะวิ่งมาโดนบน
เอ้ยด้านสองนั่นแหละด้านสอง
อืมได้
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยอ้าว มันจะซื้อวินบล็อก
กลับมากันอีกรอบแล้วโหลดเสร็จสักทีโอ้โหแมนอยู่นี่
โอ้โห
เดี๋ยวคุณแมนเนอร์สวัสดีครับอย่า
สวัสดีสวัสดี
อย่ายิงกูนะ
โอ้ย โอ้โห
<laughs> ลูกซองอัดหน้าครับรู้จักเปล่า อุ้ยแกล้งเพื่อนไปเยอะกูตายเองครับ
เฮ้ยมันใช้ปืนไม่ได้ว่ะ
เอ้าทำไมใช้ไม่ได้อะ
โอนไฟเผาครับ
ใช้ดีกว่า
เล่นอะไรกันอยู่ครับ
เกมอุ้ยทำไมด่านนี้มืดจังวะไอ้เหี้ย
คุณเล่นอะไรกันอยู่ครับ
เกมเดิมครับเกมเดิมเกมเดิม
มาที่ใจ
เอ้ยบ้านบ้านแม่งจนไฟไฟปะวะ
บ้านไม่ได้แจกเอาไฟมั้ง
ไม่จ่ายค่าไฟมันมืดชิบหาย
กูฟันเพื่อนแม่งเลย
แป๊บหนึ่งนะ ยอมขายปืน เอาปืนนี้ออกใส่ปืนนี้แล้วก็ซื้อไฟฉายติดปืน เออช่วยกูหน่อย โอ้โห ล้ำมากซื้ออินฟราเรดมาใช้เลยนะไอ้ไฟ
ไอ้ตัวไหนวะ
ตายแล้วครับ อ๋อเกิดใหม่ล่าสัตว์แล้วครับ
ล่าสุดครับ
อ๋อ ผมนี่กะ
ถ้าผมไม่อยู่นี้จะใครแก้ให้นะครับ
โอ้ย
เออ
อุ้ยระเบิดอืม
อ๋อไม่ใช่เกมใหม่ล่าสัตว์ใช่ไหมครับ
ล่าสุด
ล่าสุด
อ๋อโอ้ยเฮียระเบิด
คุณแมนก็ไม่แก้เลยครับ
กว่ากว่าจะแก้ได้เฮีย
ก็จะแก้ได้เพื่อนยิงเป็นร้อยมุกอะ
ไม่มีใครเล่นสักคน ไฟไฟฉายเปิดไฟฉาย ไฟฉายเปิดไงวะไอ้เฮียเปิดไฟฉายไม่เป็น
เฮ้ยวะไม่ใช่
อ้าวอ้าวแล้วคุณซื้อมาทำไมนะครับ
เออเปิดได้สักทีนึงกดตัว G เปิดเออไอ้ควายกูกว่าจะรู้ได้
อ่าเปิดได้แล้วมา
โง่ทำไมกูโง่งี้วะ
แต่ว่า
อุ้ย อุ้ยอยู่ข้างหน้ากู อีกแล้วเหรอ
ไม่มีนะครับ
ไม่ใช้แม่งเลยใช้ปืนพกบุกเลยดีกว่างานเนี้ย มันเอากล้องอินฟราเรดมาจากไหนวะสัตว์ อ๋อนี่ไงกูว่าแหละ
เขาเลย
ผมมี night vision
โอ้ยตาย
เหลือคนสุดท้ายแล้วนะ อ้าว เดี๋ยว survivor อีกสักเลเวลหนึ่งแล้วไป แล้วเราขอตัดก่อน ขอสั้นๆก่อน จึ เกิดมา ไอสัตว์ไม่ได้ซื้อ night vision ซื้อแม่ง ใช้ไงวะ อะไรวะ อ๋อ เออ เออจ้วงจ้วง เออไม่มีปัญหาเรื่องเสียงก็ ขอจบ part นี้ไปก่อน ก่อนหรือการขอไปแก้แก้เรื่องเสียงในการใช้โทรคุยก่อนแล้วกัน ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละบ๊ายบาย